I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Said I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, don't react, no react. Think I'm black off this ass while I rap, about to snap, throw a jab, give a crap. Where it lands, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy, can't deny.
What news do you bring? What news do you bring? I will lead.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็มาพบกับเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นฮีโร่ประจำ channel เรานะครับผมนั่นก็คือธานอสนั่นเองนะฮะ ก็ไม่ได้ลงนานเลยนะครับผมธานอสเนี่ยโอ้โห มัวแต่ทำคอนเทนต์ตามใจ FC นะครับผมว่าใครอยากได้ตัวอะไรใครอยากให้เราเล่นตัวอะไรนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างได้ตลอดเวลาเลยนะครับผม ก็ถ้าผมมีตัวเนี่ยผมก็จะพยายามทำให้ดูนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับผมเราจับคู่มากับน้องฟอสแล้วก็สุกี้น้ำแห้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ของทีมเราดีกว่านะครับเลนบนก็จะเป็นผมเล่นเองนะครับธานอสนะฮะส่วนเลนป่านะครับผมก็จะเป็นน้องฟอส55นะครับเล่นสไปเดอร์แมนนะครับผม ส่วนเลนกลางนะครับก็สุกี้น้ำแห้งนะครับผมเล่นหวนอูนะฮะ ในส่วนของเลนล่างก็จะเป็น ซูซานนะครับผมกับกัปตันอเมริกานะครับ งั้นเรามาดู skill ของธานอสดีกว่านะครับผมเพราะว่ามีหลายคนถามมาเหมือนกันนะครับว่าพี่ครับธานอสเล่นยังไงครับผม ก็ skill หนึ่งนะครับผมเป็น skill สร้างความเสียหายนะครับ ธานอสจะสไลด์ต่อยไปทั้งหมด2ครั้งนะครับผมเราสามารถกดได้2ทีนะฮะ ส่วน skill 2นั่นน่ะเป็น skill กระทืบพื้นแล้วก็ตีได้อีก1ทีนะครับผมจะติดยกลอยขึ้นนะฮะ ส่วน skill ที่ 3 นะครับผมเป็น skill สไลด์เคลื่อนที่นะครับ ส่วน skill ที่ 4 นั้นน่ะเป็น skill ulti นะครับผมถุงมือ Infinity นะครับ หรือว่าหมัดไททันของช่องเรานั่นเองนะครับผม แล้วก็ทุกๆเลเวล6เลเวล11 แล้วก็เลเวล16 นะครับธานอสจะได้รับ Infinity Stone นะครับผม 1 เม็ดนะครับ อ้าว สไลด์เข้าไปเรียบร้อยครับผมสุกี้น้ำแห้งก็เก็บ Track Master ไปได้นะฮะ เรามาดู skill กันต่อเลยนะครับผม skill ulti นั้นน่ะเวลาเราได้เลเวล6นะครับ เราก็จะได้ Infinity Stone 1 เม็ดนะครับผม เราจะสามารถอัพเป็น Infinity Stone อันไหนก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็น skill ละกันนะครับ skill 1อ่ะ มันสามารถอัพได้เป็น Power Stone นะครับผมกับ Mind Stone นะฮะ Power Stone นั้นน่ะเป็น skill ที่แบบว่าเหวี่ยงหมัดเข้าไปแล้วก็จะระเบิด 1 ทีนะครับผม ส่วน Mind Stone นั้นก็สไลด์ต่อยนะครับผมถ้าศัตรูนั้นน่ะโดน damage 2 ทีจากการใช้ skill 1นะฮะมันก็จะติดสถานะสับสนควบคุมจิตใจนะครับทำให้ศัตรูอีกฝ่ายนึงเนี่ย วิ่งวนไปวนมานะครับผม ส่วน skill ที่ 2 นะครับเราสามารถอัพเป็น Reality Stone กับ Space Stone ได้นะครับผม Reality Stone นั้นนะเวลาธานอสใช้ skill แล้วอ่ะมันจะแยกร่างออกมาทั้งหมด 3 ร่างนะครับ มันจะทำให้ธานอสเนี่ยถึกขึ้นนะครับผม แล้วก็ตี damage แบบว่ารุนแรงขึ้นเหมือนตี 1 ทีได้ 3 ทีอะไรประมาณนี้นะฮะ
Yield to Thanos!
ส่วนถ้าอัพเป็น Space Stone นะครับผมธานอสก็จะใช้กระทืบเท้า 1 ที แล้วก็จะติดสถานะแบบว่า warp ไป warp มานะครับผมก็เป็น Space Warp ของช่องเรานั่นเองนะฮะเรียกง่ายๆนะครับ <laughs> ส่วน skill 3นะครับผมเป็น skill เคลื่อนที่นะครับธานอสจะสามารถอัพได้2มณีนะครับผมมณีแรกก็จะเป็นมณี Time Stone นะครับส่วนมณีที่2นั้นน่ะก็จะเป็น
I command infinite space!
Soul Stone นะครับ Time Stone นั่นก็คือย้อนเวลาได้นะครับผมส่วน Soul Stone นั้นน่ะก็จะเป็นดูดเลือดนั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วน skill ติดตัวของธานอสนะครับผมธานอสถ้าเก็บมณีทั้งหมด 6 เม็ดแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถดีดนิ้วได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาธานอสไม่ได้เข้า fight เนี่ยธานอสก็จะเพิ่มเกราะให้ตัวเอง 10% ของ Max HP สูงสุดนะครับผม
Space is my tool!
ก็อธิบายคร่าวๆครับ skill ของธานอสแหมรู้ดียังเลยเราเพราะว่าเราเล่นบ่อยนะครับ <laughs> เอาละครับผมเอาละสุกี้น้ำแห้งมาช่วยเราแล้ว ครับผมทอจะไปไหน
I bend space around
อ๋อเจ้าโอ้โห กระโดด ulti ใส่สุกี้น้ำแห้งนะครับ โอ้โดนหมัดไททันไปแล้วก็โจมตีหนักเก็บไปได้นะครับผมรุนแรงจริงครับธานอสอ้าวแท็กมาสเตอร์ฮัลโหล
This is your death.
my friend จะไปไหน Space Warp ไปหนึ่งทีแล้วก็ต่ออีกหนึ่งทีครับโอ้โหวิ่งหนีเข้าป้อมไปได้นะครับผม พอไล่ฮีโร่อีกฝ่ายหนึ่งเราก็มาเวทป่าชาวบ้านเขาดีกว่านะครับอันนี้เราก็ได้ trick มาจากเมเดนั่นเองนะครับผมวิธีเดินเลนบนนะครับ ส่วนถ้าใครอยากทราบนะครับว่าพี่ครับวิธีเล่นเลนบนเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องของเราได้นะครับผมเราจะอธิบายวิธีการเดินเลนของจอมราชันให้ดูนะครับว่าจอมราชันนั้นเขาเล่นกันยังไงนะครับ แล้วก็ trick สอนมือใหม่ต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับตัวละครนะครับว่ามือใหม่เนี่ยควรจะเลือกตัวเล่นตัวอะไรได้บ้างนะครับอ้าวทอ อาลีเก่าครับผม Space Warp เสร็จแล้วก็หมัดไททันครับผมโอ้โหไม่ตาย
You are weak! No second chances.
สไลด์หนีออกมาก่อนครับหนึ่งจังหวะแล้วก็ flicker เข้าไปต่อยทออีกหนึ่งทีเรียบร้อย เอาละครับสตอมตอนนี้ก็เลือดเหลือหน่อยเดียวครับผม flicker หนีเข้าป้อมไปได้นะฮะ โอ้โหคิดจะลุมธานอสไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม เอาละตอนนี้เราก็มาเคลียร์ creep ที่เลนกลางดีกว่านะครับผม ป่ะตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โหน้องฟอสเอาเสือไม่รอกันเลยฮัลโหล <laughs> เอาละครับตอนนี้เราก็เห็นโคเอนแคกอยู่กลางแล้วผมเอาละครับสไลด์เข้าไป
Space is my tool.
Space Warp ถึงทีแล้วก็หมัดไททันเข้าไปโอ้โหแม่งเอ้ย
This is your death.
จังหวะดีจังอะฮัลโหล <laughs> หมัดไททันเข้าไปนะครับผมแล้วก็โอ้โห ulti หลบไปได้สุดยอดจริงๆฮะแต่ก็ไม่รอดฝีมือของน้องฟอสนะครับผมไปไล่เก็บงานได้นะครับป่ะเราก็กลับ offlane เราดีกว่าครับผมสไลด์เข้ามาเคลียร์ creep ครับ ก็วิธีเล่น step ธานอสของผมนะครับผมก็จะกระทืบเท้าก่อนนะครับแล้วก็สไลด์ skill หนึ่งเข้าไปนะครับผมหรือว่าแล้วตามสถานการณ์นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะกระทืบเท้าเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าหนึ่ง เรากระทืบเท้าเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นไม่เสียจังหวะนะครับเวลาเราสไลด์เข้าไปกด Space Warp ได้เลยนะครับผม แต่ว่าการทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้ damage ของการกระทืบเท้าเนี่ยหายไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมั่นใจจริงๆนะครับว่าของเรานำอีกทีมหนึ่งนะฮะหรือว่าของเราเนี่ย สาย damage เพื่อที่จะประมาณว่าเข้าไปชุดเดียวแล้วก็หมัดไททันย้อนเวลากลับมาคือทีเดียวตายเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ เอาละในส่วนของตอนนี้ก็ป้อมบนแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเวทป่าอีกทีมนึงเสร็จแล้วเราก็จะไปช่วยเพื่อนที่เลนล่างนะครับตอนนี้รู้สึกว่าอีคาริสจะเก็บกัปตันอเมริกาไปได้นะครับผมโอ้โหป้อมเหลือหน่อยเดียวครับเพราะว่าหลอดกาเล็ กตัสครบนะครับผมทำลายป้อมอีกทีมหนึ่งนั่นเองนะฮะเอาละครับตอนนี้เราก็เห็นเลนกลางแล้วผมแท็กมาสเตอร์วิ่งเข้าป่ามานะครับ
I bend space around me.
เดี๋ยวเราจะไปไล่ล่าแท็กมาสเตอร์ดีกว่าครับผมอ้าวอยู่เลนบนเหรอทำไมวิ่งไปอย่างนั้นล่ะฮัลโหล my friend อ้าวเจอแล้วที่เซอร์เทอร์ครับผมเอาละกระทืบเท้า Space Warp ไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็หมัดไททันครับผมโอ้โห
Space is my no second chances.
อัดกำแพงแบบนี้แท็กมาสเตอร์บอกกูตาย <laughs> เอาละครับผม ในส่วนของตอนนี้นะครับผมเรามาอัปเดตสกอร์กันดีกว่านะครับทีมเราฆ่าไปได้14 ตัวนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งฆ่าไปได้6ตัวนะครับผม
Now I master time itself.
สกอร์อยู่ที่ธานอสเรานะครับ ฆ่า4 ตาย0
I bend space around me.
assist อีก2นะครับอ้าว ตอนนี้ก็ Space Warp ใส่โคไปเรียบร้อยครับผมกัปตันอเมริกาเป็น double kill ไปได้นะครับสุดยอดจริงๆนะตอนนี้ เอาละตอนนี้เราก็ gank อีกทีมหนึ่งไปที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มาเวทป่าอีกทีมดีกว่านะครับเพื่อเป็นการตัดเงินของป่าทีมเขานั่นเองนะครับผม ตอนนี้สถานการณ์เราได้เปรียบนะฮะเพราะว่าเราคุมป่าอีกทีมหนึ่งได้นะครับ เอาละครับใน ส่วนของตอนนี้ก็เห็นสตอมกับคออยู่นะ
I bend space around me.
ครับผม Space Warp เข้าไปแล้วก็หมัดไททันเรียบร้อยครับผมสตอมหายแวบไปกับตาครับ
This is your death.
<laughs> ทอบอกกูไม่อยู่แล้วสตอมลาก่อน my friend <laughs> เอาละครับผมตอนนี้เราก็ mana แม่งไม่มีเลยวะ buff ฟ้าเราก็ไม่ได้นะเมื่อกี้นี้ เอาละกัปตันอเมริกาก็เคลี้ยงโล่ไปมาอยู่นะครับผมมาซูซานของเราก็มาช่วยแล้วนะครับ รู้สึกว่าการฆ่าโคเนี่ยฆ่ายากเหมือนกันนะครับผม เอาละน้องฟอสพิมพ์มาเก่งจังนะครับใครเก่งฮัลโหลน้องฟอส <laughs> เอาละครับผมตอนนี้ก็มาเคลียร์ creep ที่เลนกลางดีกว่านะครับรู้สึกว่าอีกทีมนึงเนี่ยเขาก็จะมาออที่เลนกลางแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาหา buff ฟ้ากันดีกว่านะผมเพราะว่า mana ไม่มีเลยนะครับตอนนี้โอ้โหซูซานก็เก็บ Tech Master อีกทีมนึงไปได้นะผมไปเดี๋ยวเราจะตามไปสมทบเพื่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้เราได้ buff ฟ้ามาแล้วนะฮะ ตอนนี้เห็นใน minimap แล้วครับ รู้สึกว่าอีกทีมนึงมาออที่เลนกลางแล้วผมเอาแล้ว
I bend space around.
Space Warp เข้าไปทอโอ้โหแม่งเอ้ยโคงจังหวะดีจังฮัลโหลเอาแล้วตอนนี้ทอก็ ulti วืดไปก่อนหนึ่งทีครับผมไม่รู้โดนใครครับโอ้โดนซูซานของเรานั่นเองครับผม Space Warp เรียบร้อยครับผมทอ อีคาริส ulti มาผ่านหน้าแวบๆนะ เอาละครับสตอมอันแน่หลบได้ครับผมเอาละครับกระทืบ เท้าสไลด์เข้าไปหนึ่งทีครับผม
Time is a weapon.
Space Warp แล้วก็หมัดไททันใส่ซูซานเรียบร้อยครับผมเอาไม่ใช่ซูซานดิแม่งเอ้
No second chances.
ย
Who can contest my dominance?
skin มึงคล้ายๆกันจังเลยอะ <laughs> โคดิฮัลโหล คือ skin อันเนี้ยเหมือนซูซานเป๊ะเลยนะครับผม มองผ่านแวบๆถ้าไม่เห็นผ้าคลุมของโคเนี่ยเราไม่รู้เลยนะฮะ เอาละครับผมสุกี้น้ำแห้งก็มาเวท buff แดงของอีกทีมนึงนะครับ แต่เราลาดไปได้นะผม <laughs> เอาแล้วตอนนี้เรามาเคลียร์ creep ให้เพื่อนที่เลนล่างดีกว่าครับผมโอ้โหทอสไลด์เข้ามาครับผมหมุนคอส แล้วบวกคนละฮัลโหล
Space is my tool.
Space Warp เข้าไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็เดี๋ยวแอบป่าก่อนนะเพราะว่าทอเนี่ยเราต้องใช้ combo ทั้งหมด2ชุดนะครับผมในการฆ่าเขาเอาละครับกระทืบเท้าไปก่อนครับหนึ่งที Space Warp แล้วก็หมัดไททันโอ้โหแม่งเอ้ยไอโคมึงนี่ ทำไม ulti โอ้โหแม่งสุดยอดจริงๆเลยว่ะ <laughs> ulti แม่งรู้งานทุกรอบเลยครับผมเอาละตอนนี้สตอมก็ต่อยไปอีกหนึ่งทีอ้าวตอนนี้ก็ซูซานของเราเก็บเป็น
I command time. My challengers all meet their
triple kill ไป ได้นะครับผมโอ้โห support แม่ง triple kill ฮัลโหล my friend ออก damage เหรอทำไมมันรุนแรงยังอะ <laughs> เราทั้ง Space Warp ทั้งหมัดไททัน นะผมไม่ได้ฆ่าเอาละครับตอนนี้อีคาริสเข้ามาครับผมแค่
I bend space around
Space Warp แล้วก็ต่อยอีกหนึ่งทีก็เรียบร้อยฮะ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมเราจะมาเล่นธานอสสายล้วงนะครับนั่นก็คืออัพ Space Stone นะครับผมกับ Time Stone นั่นเองนะครับเวลา Space Stone เข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถย้อนเวลากลับมาได้นะครับผมเป็นการ save ชีวิตของตัวเองนะธานอสสายเนี่ยเป็นสาย damage ล้วนนะครับผมซึ่งมันแรงมากๆเลยนะครับธานอสสายนี้แต่ก็แลกมาด้วยความบางนะครับเพราะฉะนั้น เราเอา Time Stone มาเพื่อย้อนเวลากลับมานะครับผม แต่ถ้าถามว่าธานอสเนี่ยแพ้ตัวอะไรบ้างนะครับคือหลักๆเลยเนี่ยผมโดนแมนติสบ่อยมากนะครับผม <laughs> สไลด์เข้าไปกลางวงแล้วก็โดนจับนะฮะหรือไม่ก็เป็นมาจิกของอีกทีมนึงนะครับผมโอ้โหตัวนี้ก็แสบใช่ย่อยเหมือนกันนะฮะ หรือไม่ก็เป็นสตอมนะครับผม คือเราเนี่ยสไลด์เข้าไปแล้วเนี่ยกำลังจะกด Space Warp นะครับโดนสตอม stun ดักหน้าเลยนะครับผมเอาละครับอีกทีมนึงทีมมาแล้วครับผมพี่น็อตดีดนิ้วหน่อยครับ จัดให้เลยครับผม <laughs> อยากเห็นธานอสดีดนิ้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจัดให้นะเพราะว่าเป็นตัวถนัดของเรานะครับผมธานอส สำหรับมือใหม่นะครับที่สงสัยว่าธานอสดีดนิ้วได้อย่างไรนะครับผมก็เงื่อนไขง่ายๆเลยนะครับธานอสจะต้องเลเวล16เท่านั้นนะครับผมการที่ธานอสมีเลเวล16เนี่ยมันจะทำให้มี Infinity Stone อยู่ที่ธานอสทั้งหมด3เม็ดนะครับส่วนอีก3เม็ดที่เหลือเนี่ย1ได้จากเซอร์เทอร์นะครับผม2ได้จากแบ็คแพนเทอร์นะครับ3ได้จากฮีโร่ที่มีคะแนนแต้มสูงสุดของอีกทีมหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับธานอสในการดีดนิ้วนะครับคือไปไล่ล่าหามณีของฮีโร่ฝ่ายศัตรูนะครับผมซึ่งไอตัวนั้นอะแม่งเป็นตัวเก่งนะครับเอาละเดี๋ยวเราพิมพ์ชื่อช่องบอกอีกทีมนึงดีกว่านะครับสามารถติดตามเราได้ที่ไหนบ้างนะครับผม ก็สามารถติดตามได้ทางช่องPaGaZard JP นะครับผมทาง YouTube นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปมันๆของเรานะฮะ แต่ในส่วนของตอนนี้นะครับผมสุกี้น้ำแห้งไปแจกสตอมครับมันยังไงเนี่ยอ้าวนี่ไงมันนี่อยู่ที่สตอมครับผมอ้าวอีกทีมหนึ่งก็ฟิกเกอร์หนีรอดจากเนื้อมือธานอสเราไปได้นะผมไม่เป็นไรฮะ เราก็ไล่ล่าหามณีไปเรื่อยๆครับอ้าวอิคาริสอยากตายเหรอฮัลโหล my friend เรียบร้อยผมโดนหมัดตรงของธานอสไปนะฮะ ตอนนี้นะครับผมมณีเม็ดสุดท้ายอยู่ที่สตอมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆล้วงสตอมไปเรื่อยๆนะผมเอาละครับกระทืบเท้า Space Warp เข้าไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็หมัดไททันโอ้โหแม่ง
No second chances.
ไอโคตัวนี้มันยังไงเนี่ย ulti แม่งหลบหมัดไททันได้ทุกรอบเลยนะผมไม่ว่าจะช่วยเพื่อนหรือว่า ช่วยตัวเองนะแม่งสุด ยอดจริงๆเอาละครับสไลด์เข้าไปครับผมแท็กมาสเตอร์เกือบแตกแล้วเราก็ย้อนเวลากลับมาได้นะผมนี่คือข้อดีของ
Space is my tool. Feel the power!
Time Stone ธานอสนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไม rank สูงๆเนี่ยถึง แบนธานอสกันจังเลยนะครับ
I bend space around me.
เอาละครับกระทืบเท้าเข้าไปหนึ่งที Space Warp เก็บแท็กมาสเตอร์แล้วก็ย้อนเวลากลับมาได้ครับผม เพื่อนบอกโอ้โหแท็กมาสเตอร์มึงตายตอนไหนเนี่ยโหล <laughs> เอาละครับตอนนี้เราเห็นสตอมแล้วนะครับผมสไลด์เข้าไป Space Warp หนึ่งทีแล้วก็หมัดไททันครับผมเรียบร้อยเอาละครับมันมีทั้งหมด6เมตรแล้วครับตอนนี้
This is your death.
ในเมื่ออีกทีมนึงอยากเห็นพี่น็อตเราดีดนิ้วนะครับเราก็จัดให้เลยนะครับผมเตรียมรับชมกันได้เลยนะฮะ <laughs> สตอมพิมพ์มาว่าชิบหายเลยครับ
เมื่อได้มณีครบหกมันจะง่ายเพียงข้าดีดนิ้ว ชีวิตส่วนเกินจะสิ้นสูญถือว่าข้า เมตตา
I am called the Man.
ตาคือชะตาที่มิอาจเลี่ยง
เรียบร้อยผมธานอสเราก็ดีดนิ้วลดประชากรไปครึ่งนึงนะครับอีกทีมนึงโอ้โห
Space is my
ทีมเราก็พร้อมใจมากันพร้อมเพรียงนะครับไม่เป็นไรฮะ
challengers all meet their
รูปนี้ก็น่าจะเป็นรูปหน้าปกนะครับผม <laughs> เอาละครับ Space Warp เข้าไปครับผมทอแม่งอึดจังเลยอะฮัลโหล
Feel the power!
ตอนนี้ก็ทอนตีใส่กัปตันอเมริกาเรียบร้อยไปครับผมไม่เป็นไร my friend เดี๋ยวเราจะช่วย เดี๋ยวเราจะล้างแค้นให้แต่ตอนนี้เลือดไม่มีครับผม ตอนนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับในการตีป้อมนะครับเอาละเราก็บ้านก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับMVP ก็คือธานอสของเรานั่นเองนะครับผมด้วยสกอร์ค่า 14 ตาย 0 assist อีก 6 นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับผม แล้วถ้าใครอยากเห็นเราเล่นตัวอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ